เจก็เลยไปค้นคว้าหาสิ่งที่แบบว่าเรียกว่า made in Turkey เนาะผลิตจากตุรกีนะคะ แล้วก็บางอย่างเนี่ยไม่ได้ผลิตในตุรกี แต่ว่าก็มีขายในตุรกีในไทยไม่มีอะไรแบบนี้นะคะ เออแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยมันดีมากเลยนะคะ ไม่เอาไปไม่ได้เดี๋ยวจะหาคุณเจอยู่ตุรกีจริงหรือเปล่านะคะกลิ่นหอมแบบบ้าบอหอมมากคือหนึ่งในใน top three นะคะของตุรกี อันนี้มีอันเดียวนะคะ อันเดียวล้วนๆ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่channel Utka J ค่ะ วันนี้นะเจนะคะก็มาอยู่ที่อิสตันบูลนะคะ กับแม่แล้วก็เป็นวันสุดท้าย และแม่กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เราไปช้อปปิ้งกันนะคะ เจก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมานะคะ เรามีผู้ติดตามที่สนใจเกี่ยวกับตุรกีนะคะ มีคนชมคลิปนะคะ ชมช่อง channel เกี่ยวกับตุรกีค่อนข้างเยอะนะคะ เจก็เลยปิ๊งไอเดียกันว่าเนี่ยอยากจะให้ผู้ชมของเรานะได้ลองชิมสินค้านะคะ ได้ลองได้ลองทานของของตุรกี หรือว่าได้ลองใช้สินค้าของตุรกีนะคะ เจก็เลยไปค้นคว้าหาสิ่งที่แบบว่าเรียกว่า made in Turkey เนาะผลิตจากตุรกีนะคะ แล้วก็บางอย่างเนี่ยไม่ได้ผลิตในตุรกี แต่ว่าก็มีขายในตุรกีในไทยไม่มีอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้จะมาเปิดถุงให้ทุกคนดูนะคะว่าเจอะไปซื้ออะไรมาบ้างนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ บอกเลยว่าสินค้าราคาจับต้องได้นะคะ แล้วก็เป็นของที่แบบว่าใช้ได้นะคะ ทุกเพศทุกวัย แล้วก็ทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันไม่ได้มีอะไรเยอะนะทุกคนเราก็แบบว่าไม่ได้ทำเป็นธุรกิจจริงๆจังๆนะคะ ก็แค่แบบว่าเออหาค่าขนมนะคะ แล้วก็อยากให้คนที่ดูคลิปของเราเนี่ยได้ลองใช้ลองชิมนะคะ ของที่แบบว่าที่เจใช้เนาะที่เจที่เจรู้จักนะคะ อยู่ในตุรกีแล้วรู้สึกว่าเออมันดีนะ คนไทยน่าจะชอบนะคะ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะ นี่นะคะก็ เยอะแยะแบบมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากอะทุกคนแต่ว่า เออเรียกว่าเอาไปให้ลองใช้ลอง test เฉยๆนะคะเพราะว่ามันแต่ละอย่างอะเจไม่ได้หิ้วแบบไปเยอะนะคะ ด้วยความที่แม่กระเป๋าก็จำกัดนะคะ ก็เอาไปอันที่แบบว่าเออรู้สึกว่าอ่ะเพื่อนๆได้ใช้แล้วน่าจะ happy นะคะ อ่ะมาอย่างแรกเลยนะคะ นี่หลายคนน่าจะรู้จัก อันนี้คือครีมนูโทรจีน่านะคะ ซึ่งทำไมต้องซื้อจากที่นี่ เพราะว่าเออเป็นโนเวกนะคะ formula ทุกคนเห็นไหมเนี่ยตาสัญลักษณ์เนี้ยที่เมืองไทยไม่มีนะคะ ก็คือเป็นเกรดแบบเกรดดีเลยนะคะ จะแบบว่าคุณภาพข้างในเนี่ยมันจะดีกว่าที่เคยใช้นะสองตัวนี้นะคะคือเจลองใช้แล้วนะคะ ทั้งสองตัวชอบมากนะคะ ด้วยความที่เราเป็นคนที่ขี้เกียจทาครีม ทุกคนหลายๆคนนะที่ติดตามคลิปเจมาจะรู้ว่าเจขี้เกียจทาครีมมาก แล้วตัวนี้นะคะ เจทาครีมไปครั้งหนึ่งอาบน้ำเสร็จทาครีมปุ๊บอยู่อย่างนั้นเลยนะคะ อยู่ประมาณแบบสองสามวันอะไรเงี้ย ผิวไม่แห้งเว้ยเออแล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยมันดีมากเลยนะคะ แม่ก็ชอบนะคะ แม่แม่แบบผิว ผู้ใหญ่เนาะผิวแห้งมากนะคะ มาถึงที่ตุรกีแล้วทั้งแห้งทั้งลอกนะคะ เป็นขุยอะไรเงี้ย ก็คือเนี่ยสองตัวนี้เอาอยู่นะคะ สูตรมันต่างกันเล็กน้อยนะ ถ้าอันนี้คือเข้มข้นเลย อันนี้คนที่แบบอาบน้ำร้อนมากๆนะคะ ผิวแห้งลอกแบบขาวๆนะ ใช้กระปุกนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะเหมาะกับคนที่แบบว่า เออ ก็ไม่ได้แย่อะไรนะ เป็นผิวแบบวัยรุ่นหน่อยนะคะ ก็ธรรมดานิดนึงอะไรเงี้ย ก็จะเป็นแนวแบบ nutrition ก็คือเสริมอาหารให้กับผิวนะคะ เจให้แม่เอาไปแค่สี่กระปุกนะคะทุกคน ไม่ได้เอาเยอะนะ ถ้าใครเอาก็เนี่ยได้แค่สี่คนนะ ลองสั่งกันมานะคะ เดี๋ยวเจจะแปะราคาไว้ที่ ไอ จี กับ Facebook นะ ถ้าใครชอบก็บอกเจได้นะคะ inbox มา แล้วจะขอเป็นแนวแบบสกินแคร์ก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ยก็คือร้านอย่างเงี้ยนะคะ ร้านวัตสันอะไรอย่างเงี้ยแหละ เจก็ใช้ของแบบนี้เพราะว่าในตุรกีเขาก็มีของที่แบบว่าเออใช้แล้วดีอ่ะ ไม่ได้ราคาแพงอะไรมากนะคะ ปั๊บมีไม่เยอะเหมือนกัน ก็หยิบไปแค่สามขวดนะคะ มันคืออย่าง มันคือน้ำ ทุกคนรู้จักพวกน้ำตบพวกโทนเนอร์เนาะ อันนี้ก็คือเป็นใช้แบบเดียวกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นน้ำเขาเรียกว่าน้ำคาโมไมล์นะคะ ทุกคนรู้จักน้ำกุหลาบเนาะ เขาใช้เหมือนกันก็คือเป็นน้ำคาโมไมล์นะ ก็คือล้างหน้าเสร็จปุ๊บเอาชุบสำลีนะคะ จะชุบสำลีก็ได้ จะแบบว่าใส่สเปรย์แล้วก็ฉีดปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะคะ ที่ผิวหน้าให้เขาแบบกระชับรูขุมขนนะ แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคบนผิวนะคะ ป้องกันพวกสิวด้วยเนาะ อันนี้จะเป็นน้ำคาโมไมล์นะ อันนี้เหมาะกับคนที่แบบว่า เออออกไปข้างนอกมา โดนแดด โดนฝน โดนลมอะไรอย่างงี้นะคะ ล้างหน้าเสร็จอะเอาเนี้ยมาปลอบประโลมผิวเนาะ คลามผิวนิดนึงให้ผิวแบบผ่อนคลายขึ้นนะคะ เจมีแค่สามขวดนะทุกคน สามขวด แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ก็ใช้ได้ยาวนานเลยนะคะ แนะนำนะคะ อันนี้ก็คือเจไม่ค่อยเห็นในไทยอ่ะ ไม่รู้ว่ามีไหมนะคะ แต่ว่าที่ตุรกีเนี่ยเขามีแล้วเขาก็ผลิตใน Made in Turkey เลยนะคะ เป็นของคนตุรกีเลย แล้วก็แบรนด์นี้คืออยู่ยังยืนยงมายาวนานนะคะ ใครรู้จักน้ำกุหลาบตุรกีนะคะ ก็แบรนด์นี้เหมือนกันนะที่โด่งดังนะ ส่วนอันนี้ค่ะ มีน้ำ เอ่อ มีน้ำคาโมไมล์แล้วเราจะขาดน้ำกุหลาบไม่ได้นะคะ น้ำกุหลาบเนี่ยก็คืออันดับหนึ่งเนาะ ทุกคนรู้จักตุรกีผลิตภัณฑ์สกินแคร์ใดๆของตุรกีหนึ่งในนั้นนะคะ ที่คนจะต้องเอากลับบ้านก็คือน้ำกุหลาบนะคะ ลดริ้วรอยนะคะ ลดเลือนริ้วรอย ยกกระชับรูขุมขนเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบน้ำกุหลาบหอมๆกลิ่นอ่อนๆ ไม่มี perfume ไม่มี fragrance นะคะ ก็คือไม่มีน้ำหอมนั่นเอง เหมาะกับคนแบบแพ้ง่ายๆนะคะ เด็กๆวัยรุ่นอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะคะ ก็คือน้ำกุหลาบมีแค่สองขวดนะคะทุกคน เพราะว่าเจไปดูมาแล้วแล้วแบบมันมันหิ้วมาไม่ไหวนะคะ แล้วก็เจเลือกแบบกล่อง product อะไรอย่างเงี้ยมาแบบที่สวยที่สุดให้ทุกคนเนาะ และมีน้ำกุหลาบแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ อันนี้ก็ไม่เอาไปไม่ได้เดี๋ยวจะถามคุณเจอยู่ตุรกีจริงหรือเปล่านะคะ ก็คือ Gül Yağı นะคะ คือน้ำมันกุหลาบนั่นเองนะคะ น้ำมันกุหลาบเนี่ยก็คือเป็นน้ำมันบำรุงผิวสกัดจากกุหลาบแบบล้วนๆนะคะ คิดว่าหลายๆคนรู้สรรพคุณอยู่แล้วนะคะ คือป้องกันริ้วรอยก่อนวัยนะคะ ผิวใครเริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งนะคะ ใช้ตัวนี้แล้วใครใครที่แบบว่าไม่อยากใช้ของสารเคมีอ่ะ ตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เจก็ใช้อยู่ทั้งหน้าแล้วก็ผิวตัวนะคะ ก็จะเป็นตัวสุดท้ายแหละเวลาบำรุงผิวหน้านะคะ ใช้ครีมเคิร์มเซรั่มอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ตบท้ายด้วยตัวนี้นะคะ ขวดหนึ่งนะคะ อยู่น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ ใช้ได้นานมากๆนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมแบบ บ้าบอหอมมากหอมแบบหอมหอมเป็นกุหลาบแท้ๆทุกคนใครที่ยังไม่เคยเจอกุหลาบแท้ๆนะคะ ต้องใช้ขวดนี้นะ เดี๋ยวจะรู้เลยว่ากลิ่นกุหลาบที่หอมมันเป็นยังไง อันต่อไปนะคะ ก็มีอยู่แค่นี้เหมือนกัน <laughs> มีไม่เยอะนะ สูตรละสองกล่องเท่านั้นนะคะ อันนี้คือยาสีฟันค่ะ อันนี้คือยาสีฟันที่เจชอบมาก เจใช้เองนะคะ แล้ว feel แบบ feel ฟันสะอาดอะไม่บาดปากอะเออ คือตัวนี้เลยนะคะ และเจชอบมาก กลิ่นมันจะธรรมชาติมากๆเลย มีความเย็นๆ ธรรมชาติสดชื่นนะ แล้วก็ลดกลิ่นปากไปได้เยอะด้วยนะคะ ทำไมเจถึงเลือกใช้ยาสีฟันยี่ห้อนี้นะทุกคน คือหนึ่งเนี่ยคือของตุรกีแบบ made in Turkey เลยนะคะ สองคือทั้งสองสูตรเนี่ยเขาจะเป็นวีแกนนะ เขาไม่ใช้สารเคมีจากแบบสัตว์ใดๆก็ตามนะคะ เป็นวีแกน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นยาสีฟันที่มีคุณสมบัติที่หาแบบนี้ยากนะคะ คือไม่มี เอส แอล เอส นะคะ ไม่มีแบบฟลูออไรด์สังเคราะห์นะคะ ไม่มีไทเทเนียมไดออกไซด์นะ ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำตาล ไม่มีกลูเตน ไม่มีสี ไม่มีเกลือ อ่ะทุกคนคิดดูธรรมชาติโคตรๆนะคะ เนี่ยเขาเขียนไว้เลยนะ จะมีสองสูตรนะ อ่า ตัวนี้เดี๋ยวเจขึ้นให้นะคะ ต้องจำชื่อมันไม่ได้นะคะ ว่าเขาเป็นสมุนไพรชนิดไหนนะคะ อันเนี้ย แต่อันเนี้ยจะเป็นถ่านนะคะ ถ่านก็คือเน้นให้ฟันขาวสะอาด แล้วก็ลดกลิ่นปากได้อย่างดีนะ ใครแบบดื่มชากาแฟบ่อยๆ หรือว่าดื่มแอลกอฮอล์นะคะ สูบบุหรี่มันมีกลิ่นปากง่ายเนาะก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นสีดำนะ เป็นคาร์บอน อันนี้ก็คือเหมาะกับคนที่แบบว่า เออ ช่องปากธรรมดานะ ปกตินะคะ หรือว่าใครที่แบบปากแพ้ง่ายอ่ะ ชอบแพ้ยาสีฟันเป็นแผลในปากบ่อยๆนะคะ ใช้สูตรไหนก็ได้นะ อันนี้เจแนะนำเลยนะคะ เจเคยพยายามหายาสีฟันแบบนี้นะ ในไทยนะ ค่อนข้างจะหายากมากเลยกับคุณสมบัติที่มันไม่มี เอส แอล เอส ไม่มีสารเคมีต่างๆเนี่ย แบบเป็นธรรมชาติจริงๆนะคะ มีแค่นี้นะคะทุกคนต้องขออนุญาตเลยนะคะ ไม่ได้มีบริการให้เยอะนะ สูตรละสองกล่องเท่านั้นเองนะคะ ใครชอบ ใครอยากลองนะคะ ของตุรกีอันนี้ก็ made in Turkey นะคะ แนะนำโซนอาหารการกินบ้างนะคะ จะเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะคงเคยได้ลองชิมชาตุรกีนะคะชาดำตุรกีซีลอนต่างๆ หรือว่าเป็นกาแฟตุรกีแล้วนะ คราวนี้เจไม่ได้เอาสิ่งเหล่านั้นไปให้นะคะ คิดว่าหลายๆคนอาจจะชิมไปแล้วนะคะ แต่สิ่งที่เจจะเอาไปให้ทุกคนชิมนะ ก็คือสิ่งที่เจชิมและเจชอบเองนะคะก็คือเป็นชานั่นแหละ เป็นชาที่ขายในตุรกีนะ ก็คือชาของลิปตัน มีเอาไปให้เนี่ยคือสามสูตรนะคะ สูตรแรกเนี่ยก็คือเป็นวิตามินนะคะ อันนี้เป็นชาที่ผสมวิตามินนะคะ เป็น รสเบอร์รี่นะ ก็คือมีราสเบอร์รี่ มีบลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็เป็นแครนเบอร์รี่นะ หอมกลิ่นหอมแบบเบอร์รี่เบอร์รี่นะคะ ใครชอบชาเบอร์รี่นะคะ ต้องลองนะ ไปอันนี้ก็อ่ะเห็นเลยนะคะ after dinner นะคะ ตัวนี้จะเป็นชาสมุนไพรที่เขาผสมมาเพื่อให้ช่วยดูแลเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะทุกคน คือมันจะต้องมีช่วงดินเนอร์นะบางคนทานเยอะนะคะ บางคนบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ย ให้ดื่มชาตัวนี้นะคะ หลังทานอาหารสักแบบชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะคะ ดื่มสักแก้วหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าสมุนไพรที่เขาใส่เข้าไปอ่ะมันจะไปช่วยย่อยนะคะ เป็นการช่วยย่อยแบบธรรมชาติเนอะแล้วก็มีความหอมนะคะ ที่เห็นเห็นเลยเนี่ยคือมีขิงแน่นอนนะคะ มีเปปเปอร์มินต์แล้วก็เป็นดอกไม้ของตุรกีนะคะ ที่ตุรกีเขาจะมีชาแบบเนี้ยหลายแบรนด์นะคะ ก็คือผสมมาให้แล้วนะว่าอันเนี้ยเหมาะกับอะไรนะคะ บางอันเหมาะให้นอนให้นอนสบาย บางอันก็เนี่ยช่วยย่อยอาหารนะคะ บางอันก็แบบให้ตื่นตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อไปเป็นอันนี้ค่ะลิปตันเช่นเดิม ก็คือเป็น Lady เอ่อ Daily Defense นะคะเนี่ยแหละช่วยให้กระปรี้กระเปร่านะคะ ก็คือเป็นชาดื่มระหว่างวันเนาะก็มีแบบผสมกับขิงขมิ้นนะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้เนี่ย ดอกไม้สีชมพูแบบนี้นะคะ เป็นสูตรของตุรกี แล้วก็ตัวนี้ก็คือเหมาะกับคนที่แบบเออทำงานหนักๆนะคะ ไม่อยากดื่มกาแฟระหว่างวันนะคะ ก็เอาตัวนี้ไปดื่มนะแทนกาแฟนะคะ ก็จะช่วยให้แบบว่าเออทำให้แบบกระตุ้นให้กระปรี้กระเปร่านะคะ ได้ได้ดื่มชงดื่มชาระหว่างวันนะ แล้วสามอันนะคะของลิปตันเนี่ยจะมีแค่สามอันนะคะ แล้วก็กล่องสูตรละสองกล่องเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีให้เยอะนะ อันที่สองเนี่ยเป็นของโดอาดาน อันนี้เป็นแบบ made in Turkey แท้ๆแบรนด์ก็เป็นชื่อของตุรกีนะคะชาชื่อดังในตุรกีนะคะ เขาก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม แบรนด์อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือหนึ่งในใน top three นะคะของตุรกี แล้วก็ทำไมเจเลือกอันนี้มา อันนี้เพราะว่าคือเหมือนมีมีอาจารย์เนี่ยออกแบบสูตรสมุนไพรนี้นะคะว่าใส่อะไรบ้างนะคะ ช่วยอะไร คือให้หลับสบายนะคะ ชานี้ใครมีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะ นอนไม่ค่อยหลับเครียดสะสมอะไรเงี้ย ก็ให้ดื่มชานี้ละกัน แล้วก็ดื่มก่อนนอนนะคะ ทุกวัน แล้วก็แบบว่าเออเขาจะมีกลิ่น มีสมุนไพรที่ช่วยให้เราผ่อนคลายนะคะ อันนี้เจก็ดื่มอยู่นะคะเนี่ย อันนี้นะคะก็คือข้างในเนี่ยจะผสม lemon balm เป็น lemongrass นะคะ แล้วก็มีแบบเป็น basil ด้วยนะคะ มีสองกล่องเท่านั้นนะคะ เรื่องชานะทุกคน เรื่องชาบอกก่อนเลย ไม่จำเป็นจะต้องซื้อทั้งกล่องนะ เพราะว่ากล่องหนึ่งมันมีประมาณแบบ สิบห้า ซอง สิบแปด ซองขึ้นไปนะคะ เจจะแยกขายให้เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ลองชิมให้ครบทุกรสนะคะ อาจจะแบบว่าเออเอาสูตรแบบผ่อนคลายนี่สามซองนะคะ เอาสูตรเบอร์รี่สองซองเนี่ยคละกันมาได้เลยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะคะที่ภูมิใจนำเสนอ เคยเห็นไหมคะ อันนี้เคยเห็นไหม นี่คือ Starbucks ไม่รู้ที่ไทยมีหรือยังแต่คิดว่ายังไม่มีนะคะ เป็น Starbucks แบบ three in one นะคะ นี่มีหลายรสนะคะ อันนี้จะเป็นคาปูชิโน่นะคะ เปิดซองเติมน้ำนะคะ เป็นหนึ่งซองหนึ่งแก้วนะคะ นี่เป็นคาราเมลลาเต้นะคะ ลาเต้ธรรมดา วานิลาลาเต้นะคะ สี่สูตรนะคะ สี่กล่องนะคะ สูตรละกล่องเท่านั้นเอง ก็เหมือนกันจะแบ่งให้เพื่อนๆไปลองชิม กล่องนึงเนี่ยก็มีประมาณ สิบ ซองเท่านั้นนะคะ หมายความว่า หนึ่ง สูตรเนี่ยมีแค่ สิบ ซองนะคะ เพื่อนๆอยากลองชิม Starbucks นะคะ ในรูปแบบ three in one นะ ไม่ต้องเข้าร้านนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพง บอกเลยนะ อันนี้คือแบบเป็นสินค้าที่แบบว่าว้าวมากเหมือนกันตอนที่เจมาใหม่ๆนะคะ เรารู้สึกว่าเออเราเราดื่ม Starbucks ในราคาแบบเนี้ยได้นะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องเข้าร้าน Starbucks ซื้อแบบเป็นร้อยสองร้อยต่อแก้วนะ ใครอยากลองทั้งสี่รสชาตินะคะ ก็สั่งมาได้เลยนะ อันนี้ แบบ special special เพราะว่ามันไม่ใช่ทั้งของกิน แล้วมันก็ไม่ใช่ทั้งเครื่องสำอางนะคะ อันเนี้ยคือตอนที่เจมาตุรกีใหม่ๆเจว้าวมากนะคะ เพราะว่าไม่เคยเห็น คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะอยากได้นะ มันคือกาต้มชาสองชั้นค่ะ ทำไมกาต้มชากาน้ำชามันต้องมีสองชั้นล่ะ มันคือวัฒนธรรมของตุรกีนะคะ ตุรกีเนี่ยเขาจะมีกาน้ำชาทุกบ้านนะคะ จะมีดีไซน์ไหนใดๆก็ตามนะคะ เขาจะมีสองชั้นเสมอ อันนี้นะคะ นี่คือชั้นล่าง ทุกคนกล่องเขาอาจจะไม่สวยนะ แต่ว่าข้างในเขาใหม่กริปนะคะ เจเช็คมาให้แล้ว นี่นะคะ อันนี้คือชั้นหนึ่งปึ๊บ เป็นไง เงาวับเลยนะคะ นี่แล้วก็มีที่จับตรงนี้จะไม่ร้อนนะ เขาต้องประกอบร่างเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือชาตุรกี มีฝาให้สองอัน นี่ทำไมต้องมีกาสองอันนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ย ทุกคนเติมน้ำร้อนด้านล่างนะคะ เติมเลยข้างบนยังไม่ต้องทำอะไรนะ เติมเลยนะคะ ใส่น้ำร้อนปุ๊บ น้ำร้อนเดือดปุ๊บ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  เอาชานะคะ ที่เราไปชาอะไรก็ได้ ชาไทย ชาตุรกี ชาฝรั่งอะไรก็ได้ ใส่เข้าไปด้านบนนะคะ สักแล้วแต่คนกิน อ่ะ ถ้ากินกันสองสามคนก็หนึ่งซองสองซองแล้วแต่นะคะ แล้วอันนี้ข้างบนมันจะแห้งใช่ไหม เอาข้างล่างนะคะ น้ำร้อนเนี่ยเทเข้าไป เทเข้าไปนะคะ เทเข้าไปแล้วก็เอาตามระดับที่กินนะ ไม่รู้ว่ากินกันเยอะไหมนะคะ กินคนเดียวครึ่งครึ่งหม้อก็ได้นะคะ กินสองสามคนก็คือเต็มหม้อก็ได้นะคะ แล้ววางตั้งไว้นะคะ ข้างล่างเนี่ยนะ ถ้าน้ำหมดเติมน้ำไปหน่อยนะ แล้วตั้งไฟอีกนิดนึงนะคะ ให้แบบว่าน้ำเขาเดือด พอน้ำข้างล่างเขาเดือดใช่ไหม เขาจะระอุขึ้นไปเหมือนไปตุ๋นชานะคะ ชาด้านบนจะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะ แล้วก็หอมมากนะคะ ยิ่งเป็นชาตุรกีนะคะ เขาก็จะเข้มขึ้นเข้มขึ้น พอเข้มขึ้นอ่ะสมมติชามันเข้มขึ้นใช่ไหม ทุกคนสามารถ ดื่มชาเนี้ยได้ทั้งวันเลยนะคะ ชาด้านบนเป็นน้ำชาเข้มข้นอ่ะเราใส่แก้วปึ๊บเอาเข้มเท่าไหนอ่ะสักครึ่งแก้ว แล้วเราก็เอาน้ำเปล่าเนี่ยนะคะ ใส่เข้าไปให้พอดี บางคนชอบเข้มใส่แต่ด้านบนก็ได้ บางคนชอบอ่อนๆด้านบนอันนิดเดียว ด้านล่างเอาน้ำนะคะ มันเป็นชาแบบของพวกของเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย ใครมานะ ต้มชาแค่กาเดียวนะคะ แล้วก็อ่ะใครเอาบาง ใครเอาเข้มอะไรมันปรับได้นะทุกคนสังเกตไหมมันคือสไตล์ของคนตุรกีนะคะ เพราะว่าเขาดื่มชากันเก่งมาก อันนี้มีอันเดียวนะคะ อันเดียวล้วนๆ ไม่ได้เอาไปเยอะนะ คิดว่าอยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะคะ ของตุรกีนะคะ อันนี้ต้องรีบจองมานะคะ เพราะว่าบ้านเจมีแล้ว แล้วเจก็ซื้อไปฝากน้องอีกหนึ่งอันด้วยนะคะ ก็จะไม่มีสำรองเพิ่มแล้วนะคะ อยากได้ก็ <laughs> รีบจองนะตัวเอง เรามีแค่อันเดียวเองนะคะ อย่างดีนะ และ made in Turkey นะคะ อย่างดีเลยนะคะ นี่ โอเคค่ะทุกคน และนี่นะคะคือสินค้าจากตุรกีที่เจอยากจะให้ทุกคนได้ลองนะคะ ใครมาใครเคยมาตุรกีแล้วคิดถึงต้องเอาไปให้หายคิดถึงนะ ใครยังไม่เคยมา อยากรู้ว่าเฮ้ยที่ตุรกีเขามีแบบนี้หรอ รสชาติมันเป็นยังไง ใช้แล้วมันดียังไงนะคะ ก็ inbox เข้ามานะคะ เดี๋ยวสินค้าต่างๆเหล่านี้นะคะ เจก็จะลงใน Instagram นะคะ แล้วก็ใน Facebook นะคะ ทุกคนสามารถติดตามได้นะ ใครสนใจอะไร ดี เอ็ม หรือ Inbox นะคะ เขียนมาได้เลยนะคะ ก็คลิปที่ออกเนี่ยมันก็น่าจะเป็นวันที่แม่เนี่ยอยู่ที่ไทยแล้วนะคะ สินค้าก็จะอยู่ที่ไทยแล้วนะ ใครอยากได้อะไรนะคะ นิดหน่อยนะ ซองสองซองสามซองอะไรบอกเจได้เลยนะคะ เราไม่ติดนะ อยากให้ทุกคนได้ลองของดีๆจากตุรกีจริงๆนะคะ โอเค วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เจด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เจไปก่อนแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ